สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวคุณพ่อของซีครับแช่ซีครับมาเดินเล่นนอกบ้านนะครับ เดี๋ยวเรามาหาอาซีกันเลยดีกว่านะครับอาซีมานี่ก่อนแล้วลูกเร็วโหนะครับท่านผู้ชมครับดูต้นไม้ครับโหมีดอกไม้ด้วยครับมันโรยลงมาครับสวยมากๆเลยครับดูหาอาซีกันดีกว่าอาซีสวัสดีค่ะลูก
มีดอกไม้ด้วยค่ะ
อาซีสวัสดีค่ะกันเร็ว
ดอกไม้ดอกไม้อะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพ่อดูดอกไม้ดิ
อาซีทำอะไรลูก
ใครกำลังดูดอกไม้อยู่อ่ะ
หืม โห
แย่ดอกไม้เต็มเลย
มันคือต้นอะไรไม่แน่ใจนะครับ ดูนะครับท่านผู้ชมครับ สวยมากเลย โอ้โห ดูดูดูครับ ดูดอกมันร่วงลงมานะลูกเนาะโหดูครับท่านผู้ชมครับ ดูโอ้โห ดูดูครับดูครับอ่ะอ่ะสีเข้ามาตรงนี้ลูก <laughs> ดูสิดูสิสนุกสนุกสนุกโหมันคือต้นอะไรเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับมันคือต้นอะไรครับ อืมหอมด้วยอ่ะอาซีเรามาดู เดี๋ยวเรามาดูคลองน้ำกันดีกว่าลูก คลองน้ำข้างบ้านเรา มันมีอะไรบ้างนะลูกเนาะ
เออมันมีดอกไม้อีกอ่ะ
โอ้โหมันมีดอกไม้ร่วงอยู่ในคลองด้วยอือหือดูนะครับท่านผู้ชมครับมีคลองของข้างบ้านของซีเนาะมันจะมีผักกระเฉดด้วยลูก
ไหนอ่ะ
เนาะนู่นไงที่มันลอยน้ำลูกเห็นไหมน่ะนั่นแหละเขาเรียกผักกระเฉดนะลูกนะ
อ๋อ
อ่าผักกระเฉดมันมีปลาไหมลูกเนี่ย
ไม่รู้อะค่ะ
อืม
ถ้าดูตรงนี้มาจะลึกนะ
นี่ เอออุ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมลูกเห็นไหมลูก
สีเหลืองแล้ว
เนี่ยลูกนี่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 
นี่ไง
เห็นไหม
อันนี้ด้วยนี่ด้วย
ไหนดึงออกมาดิลูกดึงออกมาดิมันคือมันคือดอกกระเฉดใช่ไหม
โอ้ว้าว
ไหนลองโชว์โชว์ให้คุณพ่อดูสิไหนลูก
ถ้าสมมติว่าคุณพ่อเอามาให้หนูก็ขอบคุณพ่อขอบคุณค่ะพ่อ
หืม โอ้จ้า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 ช่วงช่วงเย็นอากาศก็ดีนะลูกเนาะ
พ่อเอาไปกลับบ้านดีกว่าพ่อ
หืม
ได้ไหมอ่ะ
อืม
เอาไปกลับบ้านได้ไหมอ่ะพ่อ
ดูดูนะคะอาซี ช่วงยามเย็นเนาะมาเดินออกกำลังกายกัน
พ่อเหยียบให้แล้ว เอาท่านี้เหยียบแล้วนะ
อ่ะเอาเก็บมาอีกลูกเก็บมาอีกป่ะ
ไม่มีแล้วก็
นู่นตรงนู้นมีเลยตรงนู้นน่ะน่ะน่ะนู่นน่ะต้องใช้ความระมัดระวังนะลูกนะใช้ความระมัดระวังดูดีๆนะว่ามันมีอะไรไหมมีงูมีหนอนหรือเปล่านะลูกเนาะ
ได้
อ่าโอเคไม่มีแล้วลูกเอามานี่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  อ่าเดี๋ยวให้ซีครับเด็ดดอกผักกระเฉด
ไม่ได้อ่ะ
อ่ามาต่อต่อต่อ
คุณพ่อหยิบให้หนูหน่อยหนูจะถืออันนี้ให้
ต่อลูก อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดอกเฉดน่ะ
ดอกกระเฉด อืมอืม อ่าดอกกระเฉด
คุณพ่อ
อืม สนุกไหมลูก
อืมสนุกค่ะ อียะ เด็ดไม่ได้อ่ะ อี
<laughs> อ่านี่คือต้นอะไรลูกเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ผักบุ้ง
อืม พ่อ
นี่ใช่ไหมลูกเนี่ยเนี่ยนี่อันนี้คือผักบุ้งใช่ไหมลูก เนี่ยลูกเนี่ยลูก
เนี่ย เอาไปทำกับข้าวก็ได้เลย
อ่าเห็นนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้คือผักบุ้งนะครับ
เอาไปทอดกินก็ได้ ผักบุ้งอ่ะ
ใช่ครับ
มันมันเป็นผักนะพ่อ
จะ
เป็นผักน่ะ
จ้า
ใช่ไหมพ่อมันเป็นผัก
จ้า
มันเป็นผักผักบุ้งก็เป็นผัก
เออผักบุ้งก็เป็นผักลูกอ่ามาต่อลูกมา
พ่อปะ ค่ะพ่อ
อืม อืม ก็ถือว่าสดชื่นครับ <laughs> วิ่งออกกำลังกายลูก เหนื่อยไหม อ่าเหนื่อยไหมลูก มาวิ่งมาลูกวิ่งมาวิ่งมา อ่ะระวังล้มระวังล้มระวังล้ม ดูอาซีก็กำลังวิ่งออกกำลังกายนะครับ อ่า อ่ะจบคลิปก่อนจบคลิปก่อน
สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้ครับคุณพ่อของซีกับซีครับก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
<laughs>